ปิด ปิด ปิดก่อน
ไปยัง
นี่ใส่ส่วนปัสสาวะฮิปโปโป
อ้าวเปิดไฟน้องฮิปโปนอนอยู่นู่นอ่าไป นี่คุณหมอหมูจะ ทำการสวนปัสสาวะคนไข้นะครับนี่ครับน้อง คนไข้ชื่ออะไรครับ
ฮิปโปโป
อ้าว สวนปัสสาวะเลยครับ คุณหมอ สวนยังไงครับ อ๋อไม่ช่องปัสสาวะที่ไหนนั่นน่ะ สวนตรงไหน
เรื่องส่วนตรงในท้อง
โอเคครับ ตัดยาง
ใส่ไม่ได้
ต้องหาที่แฝงก่อนลูกโอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับ
ใช่
อืม